สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม เนี่ย วันนี้พามา พามาลือคันนี้ครับผมพี่น้องครับเนี่ย โอ้ยเบิ่ง เวฟ ลอย ตัวเก่าครับผมเป็นดิสหน้านะครับผม เดี๋ยวเราสิถอดราง เบิ่ง เดี๋ยวเราสิถอดรางไอ้ เครื่องนะครับผมรางค่าบอกค่าบู มันก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนซีล โชคเนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายไป เนี่ยนะครับ เบิ่งคาบูพี่น้องเอ้ย เบิ่งเครื่องเบิ่งสาย กระบอกโชค น้ำมันหัว ซีลหัวนะครับพี่น้องครับ เนี่ยนะครับ ก็จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับมี น้ำมันเครื่อง ปลาเก้นที่เราซื้อมานะครับ แล้วก็มี อันนี้เป็นกล่องไฟนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนกล่องไฟพร้อม แล้วก็สิ่งที่เราสิเปลี่ยนก็คือหลอดไฟหน้านะครับผม ก็สิมี กระเดื่องวาล์วนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนใหม่นะครับเพราะว่า ข้างหนึ่งมันน่าสิหักหรือเปล่าบ่แน่ใจนะครับผม เราซื้อมาเมื่อกี้นี่อันนี้เป็นซีล ซีลโชค อันนี้กาวบอลนะครับผม เนี่ยนะครับผม เพิ่งถอดฝานะครับถอดได้ข้างหนึ่ง เวียบลอยตัวเก่านะครับเป็นดิสนานะครับ สิ่งที่เราต้องล้างก็คือตัวเนี้ย คาบูนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวทำความสะอาด เดี๋ยวเรามาเบิ่ง โอ้ยเบิ่งทีละพี่น้อง เดี๋ยวเราล้างแล้ว เราจังว่ากันว่ามันสิออกมาใน ลักษณะแบบไหนนะครับผมโอ้ยจับบ่ได้เลยพี่น้องครับ เป็นคราบน้ำมันนะครับ เนี่ย เอาจังว่ากันพี่น้องครับ
เฮ็ดยังไง
ล่างครับบอกครับบูแล้ว โอ้ยแบบนี้
ปูนใส่เลย
จัดว่านี่นะ
ตัดขวดน้ำมาเตยไว้ก็จะบ่หายนะครับ
สอดมันเนี่ยมันเคยสอดสักเทื่อ
มันจะล่างเรื่อยมันเลย ก็เยิ้ม
ว่างครับ ว่าวข่อยมันอันนี้ เหมือนมันหักว่า
เอ้าโชคตายดิ
เลย
โชคบ่มีโชค
โชคไปบริษัทเลย
นี่ต้นมากสายน้ำมันนี่มันกรอบ
อืม มันก็สมกับพายุก็ <laughs> เอ๊ะสมัยเรียน
คนของผมก็รุ่นแรกนั่นเวฟร้อยยี่สิบห้านี่ก็ร้อยสิบ
มันก็ใส่ดีอยู่เลย
เครื่องเครื่องไม่ได้เฮ็ดอย่างเลยนะน้ำท่วม
นี่ไง
สมัยน้ำท่วมที่หน้าบ้านพี่ยมหน่อยพี่เหรอเคียงบัวพี่เหรอที่ไปซื้อกับเขา น้ำท่วม มีคันเดียวที่ออกแก เอามาจอดตรงนี้น้ำไหลออกโจ แล้วก็ขี่ได้เตยนะ
โอ้ยเบิ่งครับพี่น้อง
น่ากลัวเนาะ ทุเรียนจังเลย
รถเรือรถเนี่ย นั่นแหละ มานี่เอาขวดน้ำพ่อมา
ตะวัน ฮะ ตะวันมันเผ็ดอีกแล้วเตี๋ยเผ็ดอีกแล้วเตี๋ยโอ้ไปยันนั่นก็กินตะวันตะวันเตี๋ยไปยันนั่นก็เผ็ดเตี๋ย
อู้ ยุง
เผ็ดว่ะ แซ่บแซ่บ
อืม โอ้ยแนะนำกลอายแท้เนาะ โอ้ย เป็นตาได้ใส่หมอแวดอยู่บ่มึง
เดี๋ยวแล้ว
แนวเราบ่ เออ ว่าแม่นสิได้ใส่หมอแวด
ไปขี้ง่ายดอกมือมันก็คือ
เนี่ยช่างชุกเนาะ
ใครไปซื้อไปแกไปซื้อเนี่ยพี่เค
แหกไปซื้อกันตะอีก
ไปซื้ออีกไหมจะฝากซื้อให้รีจักโลเอามาไว้ห้องก็ได้ วัน
บ่ได้ไปแล้วไปมาแล้ว
นะ
อาทิตย์คุณแล้วบ่ตัง
อาทิตย์หน้านะ
ไปใส่เราสิขึ้นห้องแล้วบ่
วันไหนไปก็บอกหน่อยเด้อ จะฝากซื้อโลนึงซื้อมาให้ก่อนก็ได้
ไปต้มอ่ะ
นั่นแหละไปต้มแบบนี้แหละ
อันนี้สปริงมันล่าไปแล้วว่าจะไปเปลี่ยนสปริงใหม่มันโชคมันกระแทกไหม
ถ้าแกไปก็โทรหาลี่เลย
มันบอลเป็นน้ำสปริงวะ
โลละสี่ร้อย
กระแทกตึ๊กตึ๊กหรือเปล่า
นั่นแหละ
แมน
เติมน้ำมันตีละ
น้ำมันก็เติมจนแก่นจนบ่ลงก็เติมเติมจนได้เป้งออก
อยู่หน้าตลาดอายาลามเป็นใบใหญ่มันต้ม
ยืดออกได้หรอ
ผมว่ามันเป็นน้ำสปริงวะสปริงมัน
บะแซ่บ
อย่าอมนิ้ว
ล่าบ่วะสนอ
คือบ่ยืดแต่ปิงออก
โอ้มึงจะไปยืดอยู่ด้วยสปริง
ไปเล่นน้ำอายไป อย่าเล่นจังซั่น
เนี่ย
ต้องเอาน้ำแฟบมาล้าง
สปริง สปริงมันบดนั่นไหมผมว่าไม่ใช่ไปมันมันกระแทกตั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 กไหม
นะ
น้ำน้ำมันผมก็เติมจนเต็มเลย
อืม ไม่ต้องตัดโชคหรอวะ
ไม่โชคไม่ได้ตัดโชคไม่เคยตัดแต่เทีย อันนี้ก็ดึงขึ้นไปที่ก็เติมเข้าไปเต็มนี่ก็ปิดเลยเหรอ เป็นหอดคอมันเนี่ย
ยุงเยอะแล้ว ยุงเยอะแล้ว
ดื้อได้แค่แล้วดื้อชกดื้อจน จนล่า ตะเกียวเนี่ยเอาไปห้องถึงที่ผู้โดยสารผุนแล้วมันลงครับพวด
อร่อยไหม
เอาบูทห้องให้มันแข็งขึ้นเหมือนกัน
ไปโลตัสน้อยหรือเปล่า เอาสาร
บรรยากาศแบบนี้
อยู่ของเที่ยวมาตะบาน
บรรยากาศแบบนี้ป่ะ ได้ป่ะ
เอาแต่ถังไป
บรรยากาศแบบนี้เลยวันนี้
ไปใส่ลูกลูกคอยสิขึ้นห้องแล้วเด้นี่
บึ้มเลยแห่งมันขี่กันยังมันขี่ไปตุ้มเลยเดี๋ยวเขาเนี่ยเตะตึกคนเดี๋ยวน้องมึงเดี๋ยวมึงจะปวด บินชิ้นน่ะ
ไล่มาผิด
น้องมันขี่รถแล้วมันขี่ไหนไหน เนี่ยไปไป
อาบน้ำปะ ไปปะ
ตาอมไม่เข้าห้องเลยเนาะตาอม ตาอมปีนี้คือขยันวิ่งงานแล้วไม่เข้าห้องเลย
ขี่ไร มันอยู่ได้นะสามสิบปีมันอยู่ได้เพราะเอาบนแรงงั้นรถจอดมันสามปีเลยมันจอด
เพิ่งจะคิดได้
แล้วก็ไปเรื่อยๆนะแล้วกี่กันไปแล้วก็ไปแล้วอยู่ได้ไหม
จอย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 
หนีได้เอยอยู่ได้แต่ว่าหนีเขาฟ้องทีหลัง
อย่าดูดลูก เอามือออกสกปรก นั่น อย่าดูดมือเล็ดเล็บมือดำดำเบิ่งมือดำ
ยังยิงอ่ะ
จุดยุงบ่
ยัง
ซุ้มยังล่ะ
นะร้อยนั่นเนาะ
อู้
ตายไหมยังไง
ซุ้มยุงบ่ เฮ็ดหยังกัน เออ เดี๋ยวโตอันนั้นแลนออกมาแลนบ่ทันเนี่ย
ตัวเหี้ยออกไหม
เออ
ขี่แล้วมันมีแต่มีสิขี่ไปเทหน่อย
ปีขาดว่าเสียสักคน
ก็คือไม่อุดเนอะ
พูนมันไปทางพูนเบิดละพูน พวกทางทอพูนน่ะ
กูเลยไง
เด้โอ้ย
ขี่คุณรู้ป่ะที่ไหน
เนี่ยต้องมาทางนี้
ว่าเป็นฝูงแมงเมา
เดี๋ยวเดี๋ยววิ่ง
ไปตาม บ่ติดบุ้ยบุ้ยฝูงยุงมาแล้ว โอ้ยเห็นจนขนลุกเลย รถมารถมา ขนลุกเลยเห็นยุงหลาย หายังน้อบาทนี่ อ้าว สิบ่แล้วย้อนนอดหายนี่ล่ะ <laughs> โอ้ยทอ <laughs> สุมสุมทางหนึ่งออกทางหนึ่ง
เปาเปา ระเบิด
มาไหม
ตายเหมือนเลยผม
ตุ้งตายด้วย
บ้าบอทำไม เปา
เดี๋ยว
ปล่อยเร็ว
ทำไมมันยังเป็นไฟได้อะ
เป็นเลยเนาะเป็นชิ้นเนาะ
น้ำมัน
กำลังจะไฟไฟด้วย
ออกมาไหม
เทใส่มือมาใหม่มือเนาะ
อ๋อ มันยังห่อน ความห่อนมันยังอยู่ เอาน้ำมันเทใส่มันก็เลย
แต่ว่าคันน้ำมันนั่นมันใหม่ลีน้ำมันอย่าง
มันมันใหม่เนื้อ
ร้อนสันนี่อย่างเงี้ยมันใหม่แต่อยู่น้ำมันบ่ฮ้อนสันไม่แห้งเอาลองคุยกัน
เอามานี่
ไฟเมียมันออกมาจากตึก เรียกไปหามา
นี่รถผมจะตัด เพราะว่าเนี่ยมีสิบล้อไอ้หกล้อคันจอดอยู่ข้างกำแพงเนี่ยชนแล้วกัน
ล่างครับพูดแล้วครับผม ใส่จีนโซกแล้ว
อัปเดตอัปเดตหน่อย
แนวนี้ว่าท่านใส่
จอดรถนั่นน่ะ
กล่องไฟว่าท่านใส่ มันเครื่องว่าท่านเปลี่ยน ว้าว ว้าวว่าท่านได้ใส่นะครับ
ขายหมูด้วยบอกว่าหมู
ใส่หรอว้าว
เกี่ยวกับโ
เอ้ยนี่
วิ่งงานบาง
กระเดื่องว่าวว่าท่านได้เปลี่ยนนะครับผม มืดก่อนพี่น้องครับผม เอาตามต่อมือน ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ด้วยพี่น้องครับผม ไปละ
เกี่ยวกับโ